สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูแดงนะคะและรถแต่งหล่อด้านหลังค่ะ เดี๋ยวหนูแดงพาไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Wildtrak นะคะ4x2 ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,64,000 บาทนะคะ ยังไม่รวมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะคุมโทนสีเทาดำนะคะ ตัดกับสีดำเงาหล่อเรียบหรูดูดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันทีละจุดเลยว่าคันนี้มีชุดแต่งอะไรกันบ้างค่ะ มาเลยค่ะ มาดูที่ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ กระจังหน้านะคะ เปลี่ยนทรง Raptor นะคะ Ford เป็นโทนสีดำนะคะ พร้อมไฟ LED นะคะ 3 จุดค่ะ และนี่เลยค่ะ ในส่วนของไฟด้านหน้าใส่ครอบไฟด้านหน้า พร้อมทำสีดำเงาแบบนี้เลยคุมธีมสุดๆไปเลยนะคะ ด้านบนค่ะขึ้นมาดูด้านบนกันบ้างสำหรับด้านบนนะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ รูปม้าสีขาว คาดขาว พร้อมตัดกับสีดำเงานะคะ และสีเทาของตัวรถนะคะ และนี่เลยค่ะซุ้มล้อนะคะ ลายฟันเฟืองนะคะ ขนาด 6 นิ้วนั่นเอง ล้อแม็กนะคะมาดูกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ใส่เป็นล้อแม็กขอบ 20 offset ลบนะคะ 18 พร้อมยางคอสมิก AT ยกสูง 2 นิ้วนะคะ ไปดูด้านข้างกันบ้าง นี่เลยค่ะสำหรับตัวด้านข้างตัวรถนะคะ เปลี่ยนบันไดข้างของ Hamer เบ้ามือจับนะคะ พร้อมทำสีดำเงา ติดคิ้วกันสาดนะคะ และมีราวหลังคานะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ด้านบนค่ะ ติดตั้งเป็นตะแกรงนะคะ solar roof นะคะ พร้อมไฟ LED นะคะของ Hamer นะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มกันมากๆนะคะ และในส่วนของ roll bar นะคะ ใส่เป็น roll bar แขนยาว Hamer ค่ะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 4 นะคะ และมีสติกเกอร์ Wildtrak ด้านท้ายด้วยค่ะสำหรับด้านท้ายก็หล่อไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ มีตัวครอบไฟท้ายที่ทำสีดำเงา พร้อมครอบฝาท้าย Ford นะคะทำสีดำเงาคุมโทนไปเลยค่ะ และตัวอักษร Ranger นะคะ สีขาวแบบนี้เลยค่ะ เป็นอะคริลิกนะคะ พร้อมกันชนท้ายเหล็ก Hamer ห่วงสีแดงนั่นเอง เป็นไงคะคันนี้หล่อมากๆเลยเนาะเดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันอีกทีหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้ทักมาหาหนูแดงได้เลยค่ะ ที่เพจ Ford แต่ง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรมาหาหนูแดงได้เลยที่เบอร์ 061-5239524 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย